สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่อง สิ่งที่ได้ซื้อมานั่นก็คือเลื่อยไฟฟ้านะครับผมเป็นเลื่อยที่ใช้แบตเตอรี่ เป็นหินเจียครับ แล้วแถมบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วมาให้ด้วย จะใช้เป็นหินเจียก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวตัดไม้ก็ได้นะครับ ใช้เป็นเลื่อยก็ได้ ด้านล่างจะเป็นกล่องสีดำนะครับ ด้านบนจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกชุดโซ่ชุดบาร์เนี่ยครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ไว้ต่อกับตัวหินเจียนะครับ ลูกหมูหินเจีย เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ การแพ็คของร้านค้าก็ใช้บับเบิ้ลมาให้แบบนี้ ราคาสั่งซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท รวมส่งนะครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกอุปกรณ์พวกนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะรีวิวแบบอันนี้เลย น่าจะแกะแบบนี้ โอเค เปิดขึ้นมาแล้วประมาณนี้ครับผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ประมาณนี้ น่าจะเป็นคู่มือนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ตัวนี้เลยนะครับ เขียนไว้ว่าอ่านถูกผิดขออภัย น่าจะเขียนว่าโมริต้าหรือเปล่ายี่ห้อ แต่ผมก็เห็นรูปทรงเดียวกัน แต่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็มีนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็น้ำหนักก็กำลังดีนะครับ ไม่ถือถือว่าเบากล้องแกงเกินไปหรือว่าหนักจนเกินไปนะครับ ดูเนื้องานนะครับผม ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับกับราคา หนึ่งพัน ประมาณนี้ครับผม ก็บีบมี safety ให้ปิดตัวนี้ก่อนอ๋อตัวล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับผม บีบแล้วก็ล็อก ก็มีแบตเตอรี่มาให้สองตัวนะครับผม ในนี้เขียนไว้ว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด โวลต์นะครับ แต่โอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบแปด โวลต์เลยเหรอครับ ผมว่าไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็น อ่า การค้านะครับผม การโฆษณาอะไรอย่างนั้น น่าจะ ยี่สิบ นี่นะครับ ก็น่าจะใช้เป็นลิเธียม สี่ลูกหรือว่าลิเธียมสามลูกต่ออนุกรมกันครับ ก็มีมาให้สองตัว น้ำหนักก็พอประมาณครับ ก็มี ตัวกันกระเด็นมาให้ ลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คอมเมนต์ครับ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบนี้เสียบกับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสเปคของเขานะครับ เป็น หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับผม เอาพุตนะครับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์ เห็นไหมครับ โวลต์ในการชาร์จแค่ ยี่สิบเอ็ด เอง ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยหกสิบแปด โวลต์มันชาร์จไม่เข้าแน่นอนครับ ก็แสดงว่าแบตตัวนี้ก็น่าจะอยู่ สิบแปด โวลต์อะไรอย่างนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ แต่รู้สึกว่า มันจะเบานะครับผม เบามาก ก็มีตัวขันมาให้ ด้ามจับนะครับผมไว้ขันต่อกับตรงนี้ นี่ ก็มีอะไร เป็นชุดน็อตน่าจะเป็นชุดยึดอะไรสักอย่าง ก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับในกล่อง ส่วนมาดู ชุดบาโซ่กันบ้างครับว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วก็ เอาไปตัดไม้ให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าจะเจียให้ดูมัน ไม่ยังไม่มีหินใบเจียนะครับ ไม่ได้แถมใบเจียมาให้ นี่ก็เป็นโซ่นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ผมใช้ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตกรมป่าไม้อะไรนะครับ มันเป็น ขนาดใช้งานเล็กๆนะครับ ก็มีตัวประแจ หัวแฉก ที่ built-in กับตัวประแจ L หกเหลี่ยมนะครับ ชุดน็อตไว้ยึดต่างๆครับ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ยังไม่ได้ประกอบค่อยดูนะครับ นี่เป็นติดกับโซ่ที่จับ เหล็กตัวนี้ครับผม แล้วก็ ตัวบาร์นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ประมาณนี้ครับผม ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ก็มีคู่มือนะครับผม ก็เดี๋ยว น่าจะ ลองใส่แบตเตอรี่แล้วก็กดดูก่อน ไม่รู้ใส่ไงเหมือนกันครับเนี่ย น่าจะสวม น่าจะสวมอย่างนี้ โอเค หมุนได้เลยไหม อันนี้จะหลุดไหม ลองหมุนดูนิดหน่อยแล้วกันครับ เบื้องต้นผม ดูแล้วน่าจะ เจียพอได้นะครับ แต่ตัดไม้ผมไม่รู้ว่ามันจะ ได้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้ลองครับ เป็นการคาดเดา ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ น่าจะเป็นการปรับความแรงอะไรอย่างนั้นนะครับผม รู้สึกว่ามันจะเป็นแค่สติกเกอร์แล้วก็ติดไม่ตรงด้วย นี่ครับอยากให้เพื่อนๆดูไว้เป็น กรณีจะตัดสินใจซื้อละกันนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปวิดีโอไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแค่ เอามารีวิวให้ดูแค่นั้นเองครับ มาดูวิธีออกน่าจะกด มาดู ตัวอีกแบตอีกตัวหนึ่งแล้วกันว่าจะมีไฟหรือเปล่า ไม่ได้กระชากเหมือนตัวไฟบ้านนะครับที่เวลากดแล้วมันจะตับเลยนะครับอันนี้มันจะค่อยๆแรงขึ้น อะไรอย่างนั้นนะครับผม ก็น่าจะเป็นความแรง เราลองกด อ๋อเป็นความแรงสามระดับนะครับ ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามนะครับผมประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวไป ต่อเข้ากับใบเลื่อยแล้วผมจะไปเทสตัดไม้ดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ประกอบบาร์โซ่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการประกอบก็จะมีคู่มือบอกนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกหรอกครับเป็นภาษาอังกฤษ ก็ดูรูปภาพเอาครับผม ก็มีทั้งหมด สิบห้า ขั้นตอนนะครับผมประมาณนี้ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับผม ตรงนี้มีน้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับเปิดจุกเติม ตรงนี้เป็นตัวปรับตั้งความตึงโซ่นะครับ ถ้าเกิดจะปรับตั้งตัวนี้นะครับสกรูเป็นหัวแฉก เพื่อนๆต้องคลายตัวนี้ให้หลวมๆก่อนนะครับค่อยปรับตั้งระยะตึงได้แล้วก็ค่อยมา ล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับผม ประมาณนั้นครับผม ก็นี่ผม ไปตัดไม้ทดสอบมาแล้วอาจจะเห็น ขี้มันเต็มเลยนะครับ เศษไม้ที่ผมตัดมานะครับผมทดสอบแบตเตอรี่ ตัวนี้นะครับ ผมใช้งานต่อเนื่อง ก็ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับแล้วก็จะหยุด หยุดเลยนะครับ น่าจะหมดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับมันหยุดเลย ก็ประมาณใช้งานต่อเนื่อง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับไม่ใช่ว่า กดแช่ตลอดทดสอบครับก็ใช้งานตัดไม้แล้วก็ตัดตัดเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับอันนี้เป็นก้อนใหม่ละ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ ตัดไม้ให้ดูนะครับ ไม้ข้างหน้าเป็น ไม้ยางพารานะครับผมไม้ยางพาราที่ตายแล้วนะครับ นี่ผมจะตัดตรงที่มันหนาๆนี่เลยนะครับ ความใหญ่ก็อย่างนี้เลยครับ โอเคก็เบื้องต้นก็ใช้งานดีครับเดี๋ยวเราจะทดสอบว่ามันจะ ใช้เวลาตัดนานไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ส่วนตัวคิดว่าไม่ควรจะใช้ เอาไปใช้งานหนัก อะไรอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานที่ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัด เป็นพ่อบ้าน ดี ไอ วาย ตัดฟืนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้พอได้ครับ ถ้าเกิดใช้งานหนักๆควรที่จะซื้อเป็น อ่าเลื่อยที่มันเป็นเฉพาะเป็นเลื่อยไฟฟ้าที่แบตใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานเล็กๆน้อยๆพอใช้ได้นะครับ ตัวโซ่เนี่ยคมมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมอาจสังเกตเห็นว่ามันจะมี ส่วนไม้ที่เป็นตัวยังไม่ตายด้วยนะครับ ไม้ที่เป็นยังไม่ เนื้อไม้ยังไม่ตายก็มีนะครับ ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ